ถ่ายบรรยากาศ ฝากร้านหม่าล่าด้วยนะคะ ฝากร้านหมา
ถ่ายบรรยากาศถ่ายบรรยากาศ
ตรงนี้แดดมันร่มพี่หนูก็เลยว่าตรงเนี้ยโอเค
ใช่ แต่ว่ามันห่างชุดไง
ใช่แต่คนเดินจากตรงเนี้ย
แต่เดี๋ยวดู ใช่ตรงนี้มันน่าจอดรถสุด ตรงนี้มันน่าจอดรถสุดไง
ครั้งที่แล้วหนูจอดตรงเนี้ยแล้วก็คนเดินผ่านเดินผ่านหนูไป ฝากร้านด้วยนะคะ
มาดูกันนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ ยามเย็นอ่าวดงตาลนะครับ มีของขายเยอะแยะนะครับ ลูกชิ้นทอดน้ำ
บาททุกไม้เลยจ้า
ขอถ่ายแล้วนะครับ
จ้า เลือกใส่กระป๋องด้านข้างได้เลยนะคะ
เย็นๆใครว่างก็แวะมานะครับ อ่าวดงตาลสัตหีบ เนื้อย่างรสเด็ดนะครับอ่าวดงตาลสัตหีบนะครับ
ไม่ครับ
อยู่หน้าการไฟฟ้านะครับ
มาการไฟฟ้าครับผม แวะมาอุดหนุนได้นะครับ
<laughs> เย็นๆก็เอาเสื่อมานั่งปู เอาเก้าอี้เอาโต๊ะอะไรมา นั่งรับประทานอาหารได้นะครับยามเย็นนะครับอ่าวดงตาลสัตหีบนะครับ ลำไยนะครับลำไยก็มี อันนี้ร้านก็เพิ่งเริ่มตั้งนะครับ มานั่งตกปลาได้นะครับ พักผ่อนนะครับมุมพักผ่อนของชาวสัตหีบ นี่ก็เป็นเคฟเย็นนะครับ ขอได้นะครับ ครับมุมพักผ่อนชาวสัตหีบนะครับ คนสัตหีบก็มาเปิดท้ายขายของยามเย็นได้นะครับ ขอบคุณครับ
พี่แฮด้วย พี่แฮ
ก็มีน้องๆมันตกปลา ตกหมึก อันนี้ก็ร้านหมาล่ายำแซ่บนะครับ
หม่าล่าไหมคะ
ร้านนี้อร่อยเด็ดนะครับ
ค่ะยำฟรีค่ะไม้ละ10 บาทค่ะ10ไม้แถม 1ค่ะ
นะครับ
ขายเลยขายสละลอยแก้วเลยลูกขายสละลอยแก้วผ่านเลยเนี่ย
สละลอยแก้วก็มาค่ะ
ไหนอยู่ตรงไหนเอ่ย
ค่ะรถ ค่ะท้ายรถเนี่ยค่ะ
ครับนี่ก็มีรถวิ่งเข้ามาขายนะครับเบเกอรี่ขนมนะครับ นี่ครับสละลอยแก้วก็มีนะครับ ขอดูหน่อยครับ
ไม่มีใครขายพี่ผมจะซื้อ
อ้าวคนแม่ค้าลูกค้าจะซื้อแล้วเร็ว นี่ครับสละลอยแก้วนะครับน้ำหวานนะครับ
เลยปะคะ
ไปต่อนะครับ บรรยากาศยามเย็นสบายสบาย ลูกหลานก็มาปั่นจักรยานกันได้นะครับ ด้านฝั่งริมถนนแล้วก็มีของขายนะครับ มาดูกัน ขอถ่ายหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเป็ดย่างพี่ไม้นะครับ น่ากินนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ครับ
ยำนะครับ
ยำ
เอาม่วงแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ม่วงแล้ว
ไปไหนกันมาเนี่ย
มาถ่ายไปลงคลิปหน่อย
อ๋อเหรอ ถ่ายลงคลิปเหรอ
ถ่ายแม่ค้าเนี่ย
ถ่ายแม่ค้า
การหน้าสวยนะครับ
ส้มโอนะครับมะพร้าวนะครับ
โปรโมทเหรอ
โปรโมท มากันได้นะครับอ่าวดงตาลสัตหีบ นี่ไปรีวิวต่อไปรีวิวต่อ นี่ครับโอ้โหมีเสื้อผ้าด้วย
เอามาให้หน่อยสิ
ปลาหมึกนะครับปลาหมึกย่าง ก็มี ส้มตำก็มีนะครับส้มตำก็มีสวัสดีครับ ของกินเยอะแยะนะครับมาปูเสือนั่งรับประทานกันได้นะครับ
ย่านั่งเลย
ปลาหมึกย่าง น้ำชงก็มานะครับ กาแฟชาโอเลี้ยง น้ำแดงโซดา น้ำแดงมะนาวนะครับ มีหมดนะครับ ไก่ทอดก็มีนะครับ ไก่ย่าง
ย่างส้มตำ
ส้มตำนะครับ
ลาบน้ำตกตับหวานมีครบค่ะ
บรรยากาศดีครับ ลมเย็นสบาย ปิ้งย่างนะครับ มีหลายอย่างให้เลือกรับประทานนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นพวกยำใช่ไหมครับ เป็นยำเป็นทอดเป็นอะไรครับเนี่ย ทอดเฉยๆใช่ไหมครับ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นทอดราดน้ำจิ้มนะครับ มีหลายอย่างนะครับ แวะมาเลือกปูเสือนั่งกินกันได้นะครับ อ่าวดงตาลสัตหีบ ของเด็กกินก็เยอะนะครับ ชีสบอลนักเก็ตเฟรนช์ฟรายนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะ
ผัดกระทะร้อนแบบนี้ก็น่ากินนะครับ
ค่ะ หมูกระทะ
ครับ น้ำจิ้มเด็ดๆนะครับ
ค่ะ ซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหมูกระทะ
ขอบคุณครับ หมึกย่างนะครับ เตรียมตัวย่างอยู่นะครับ เย็นๆนะครับ 5 โมง 6 โมงมาครับ อ่าวดงตาลสัตหีบนะครับ หมึกสายนะครับ สวยๆ
นอนน้อยติดหนัก
น้ำนะครับ มีหลายน้ำให้เลือกนะครับ ดูเมนูอะไรครับ หลายอย่างให้เลือก ปูเสื่อนั่งกินยามเย็น เพลิดเพลินนะครับ
น้ำส้มค่ะ
น้ำส้มก็มานะครับ
น้ำส้มเดินโชกุนค่ะ ขายขวดละ10 บาทเท่านั้นค่ะ
หวานหอมอร่อยนะครับ
ลองซื้อกินไหมคะ
เดี๋ยวค่อยนี่ครับ โอเคนะครับนี่นะครับบรรยากาศอ่าวดงตาลสัตหีบนะครับ ของกินมากมายนะครับ เอารถเข้ามาจับจองพื้นที่นั่งรับประทานกันได้เลยนะครับ นี่ครับรถแบบทักฟู้ดก็มานะครับ กำลังเตรียมจัดของเลยนะครับ ผู้ขายก็เริ่มทยอยมานะครับ คนมาเที่ยวก็เริ่มทยอยมานะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับ อันนี้ก็จะมีเครื่องดื่มนะครับ นี่ก็จะมาขายเป็นเบเกอรี่เครื่องดื่มนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ของกินมากมาย